ด้วยอัตตาอันแรงกล้าที่ติดตัวมาแต่กำเนิด กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดจิตที่มุ่งมั่นกับทุกสิ่งที่คิดและตั้งใจ จากเด็กซึ่งรักในการวาดรูปจนนำพาชีวิตก้าวเข้าสู่สถาบันศิลปะระดับชาติด้วยตัวเอง ทำให้มีโอกาสได้เข้าถึงแก่นแท้แห่งศิลปะของโลกที่แท้จริง
คนวาดรูปเนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างจากมนุษย์ปกติ มนุษย์ปกติไม่สามารถวาดรูปได้ เพราะขาดความเป็นตัวตน ศิลปินก็คือผู้สร้างสรรค์งานศิลปะ ผู้นำหน้ามนุษย์ทั้งโลก ดังนั้นเขาต้องมีความเป็นตัวเอง ค้นหาจิตวิญญาณของตัวเอง ค้นหาความรู้สึกของตัวเอง ในการนำเสนอผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ทำให้ผู้อื่นเนี่ยมองเห็นเป็นความแปลก แต่จริงๆแล้วเขาอยู่กับตัวเอง นั่นแหละจึงทำให้เป็นศิลปินใหญ่ได้ ดังนั้นศิลปินที่ยืนหยัดอยู่ได้ ทั้งชีวิตของการเขียนรูปที่เป็นศิลปินอิสระจึงมีน้อย ศิลปินครูมีมากเยอะแยะ แต่หาความสำเร็จยาก ถือว่าไม่ได้เสียสละชีวิตให้แก่การสร้างงานศิลปะทั้งชีวิต ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นศิลปินจึงไม่อยู่ใต้อำนาจและความคิดของใคร
ด้วยรูปลักษณ์ความเป็นไทยแบบร่วมสมัยในแนวพุทธศิลป์ที่ท่านยึดมั่นศรัทธามาตลอดทั้งชีวิต จนนำไปสู่การสร้างงานจิตรกรรม สถาปัตยกรรม และประติมากรรมอันยิ่งใหญ่บนผืนแผ่นดินเกิด โดยเริ่มต้นจากทุนทรัพย์ที่มีของท่านเป็นปฐมบท ก่อนจะสมทบด้วยทุนทรัพย์บริจาคของคนไทยทั้งแผ่นดิน จนกลายมาเป็นศาสนสถานวิจิตรอลังการหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งประดับประดาด้วยลวดลายศิลปะอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะประจำรัชกาล ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดของท่านที่ไม่หลงยึดติดอยู่กับลาภยศเงินทองที่ได้มา และพร้อมจะยกทุกอย่างที่มีกลับคืนให้แก่แผ่นดินและพระศาสนาอันเป็นหมุดหมายชิ้นสุดท้ายในบั้นปลายชีวิต
มนุษย์ที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จแล้วไม่เคยนึกถึงประเทศชาติ คนพวกนี้ไร้ค่า ผมแตกต่าง ผมสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นวัดร่องขุ่นขึ้นมา คนแห่กันเข้ามาทั้งโลก เงินเข้าจังหวัดเชียงรายเป็นหมื่นหมื่นล้าน คนค้าขายในจังหวัดมีกินมีใช้ นี่คือความปรารถนา ถามว่าอาจารย์เฉลิมชัยต้องเอาเงิน เจ็ดแปดร้อยล้านกอดอยู่ที่บ้าน ซื้อรถแพงๆมาขับจุ้ย มีคฤหาสน์อยู่กลางเกาะ ก็โอเค เป็นอย่างนั้นก็ได้ทำไป แล้วคนทุกคนก็ทำอย่างนี้ แต่ผมไม่ใช่ ผมคิดเป็นคนสำคัญของประเทศชาติ เป็นเยี่ยงอย่างของคนทั้งประเทศ
ทุกวันนี้ชีวิตที่ปล่อยวางของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์จึงเปี่ยมไปด้วยความสุขที่งอกงามขึ้นจากสิ่งที่ได้คิดและได้ทำไว้ให้แก่แผ่นดินด้วยใจอันบริสุทธิ์ ทั้งยังสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืนให้แก่ผู้คนร่วมแผ่นดินเกิดและมวลมนุษยชาติ